อิมินา
อิมินา
สกาเลนะ
สกาเลนะ
ตังพุทธัง
ตังพุทธัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สกาเรนะ
สกาเลนะ
ตังธัมมัง
ตังธัมมัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สกาเรนะ
สกาเลนะ
ตังสังฆัง
ตังสังฆัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
วิสุงวิสุง
วิสุงวิสุง
รักขณถายะ
รักขณถายะ
ติสรเน
ติสรเน
นะสห
นะสห
ปัญจ
ปัญจ
ศีลานิยาจามะ
ศีลานิยาจามะ
ทุติยัมปิติยัมปิ
ตติยัมปิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
วิสุงวิสุง
วิสุงวิสุง
รักขณถายะ
รักขณถายะ
ติสรเน
ติสรเน
นะสห
นะสห
ปัญจ
ปัญจ
ศีลานิยาจามะ
ศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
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 ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาสถานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติบาหุง สหัสมภินิมมิตสาวุทันตังตรีเมกลังอุทิตโกรสเสนมาลังทานา
ใส่แน่ โอ้เขาอ่ะ
ครับแม่บ้างครับ
ทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมติโยจิตสัพพราติงโอรัมปนาลวกมาขมทัตยาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงขจวรังอติมาตภูตังทาวากิจักขมสนีวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุกิตกะขมติหาตสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทิปิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตะทังธัมมังวิสุทธิจุติมิติปกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสละเตมตันทีหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกเมยนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางภูเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทัตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังธรรมจารีสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานลพันตเทปทักขิเน
วะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมัง
อิมัง
สูปะ
สุปะ
พยัญชนะ
พยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนานัง
โภสนานัง
อุทะกังวรัง
ทะกังวะลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ถวายทาน นะ
มามาจับมาจับ
นะแม่ ทุกแม่แม่นั่นแหละนะ
มาแม่ยายนวล
เพิ่งเพิ่งมวนเพิ่งมวน ลงไป
มานี่ ไปไปลูก ทำแบบนี้มา มาเหี่ยวยับไปให้ยายพันธุ์นั่งค่ะ เออก็พวก
ไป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 กัน
นั่งไป
ครับ สำหรับ อันนี้เจ็ดเป็นเออ เออนะ พุทธบูชา
พุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรร มบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวารานิ
ปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปะหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทินันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
กาลกตานัง
กาลกตานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับของที่เป็นบริวาร
กับของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
โปรดจงรับ
โปรดจงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับของที่เป็นบริวาร
กับของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
บิดามารดา
บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
พี่ป้าน้าอา
พี่ป้าน้าอา
ลูกหลานญาติมิตร
ลูกหลานญาติมิตร
ที่ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว
ที่ล่ว ภาพดับขันไปแล้ว
ทั้งที่มีชีวิตอยู่ก็ดี
ทั้งที่มีชีวิตอยู่ก็ดี
จงเป็นผู้มีส่วน
จงเป็นผู้มีส่วน
ได้เสวยผลบุญ
ได้เสวยผลบุญ
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำแล้วในวันนี้
ได้กระทำแล้วในวันนี้
หากท่านตกทุกข์
หากท่านตกทุกข์
ขอให้ท่านพ้นจากทุกข์
ขอให้ท่านพ้นจากทุกข์
หากท่านมีสุข
หากท่านมีสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดเข้าถึง
ตลอดเข้าถึง
มรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
ทุกทุกท่านด้วยเทอญ
ทุกทุกท่านด้วยเทอญ
สาธุ อ่ะอะไรนั่นเนี่ย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลังอยัญจะโคทักขินาทินนาสังคัมหิสุปฏิทิตาทีคารตังหิตายาสถานะโสอุปกาปติโสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจกตาอุราลาภลัญจะภิกขุนมโนปทินนังตุมเหหิปุญญยะตกาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตาลาปิจาพมมาราชอินทาจโรกปาลาจเทวตายโมมิตามนุสสาจมัจจตาเวริกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทังเทนตุกิปังปาเปทะโหมาตังอิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาอุทิเสนาจกิปาหังสุราเพเทวตันุปาทานเกทานังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพานาโตมะมังนัสสันตุสัพพทาเยวายตาจาตุภเวภเวอุจุจิตตังสติปัญญาสันเลโขวิริยัมหินามาลาลาพันตุโนกาสังกาตุญจาวิริเยสุเมพุทธาธิปาวโรนาโถธัมโมนาโถวารุตตโมนาโถปัจจิกพุทโธจะสังโฆนาโถตโรมะมังเตสุตมานุภาเวนะมาโลกาสังลาพันตุมาอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพลวัตโกวันนวั ตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสติภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจโภายนะมันธนายนะวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายสทิติยา
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามาเออสุคติบ่มีมาแล้ว ว่าทีเนี้ย
บอกว่าแต่ก่อนมันไม่อยู่แล้วสิว่าปกติเด้
เออ
ปกติปันโน เราบ่ฮู้นะ
ผู้ชายนะ
ครับ
ผู้ชาย